สวัสดีครับ ผมเอ็มร้านเฉลียวค้าไม้เก่าจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้ผมจะมาพาชมบ้านน๊อคดาวน์ขนาด สี่สิบแปด ตารางเมตร ฝาด้านนอกเป็นไม้สัก ฝานอกเป็นไม้สัก ภายในไม้สัก เดี๋ยวจะพาชมเดินชมรอบๆตัวบ้าน หลังนี้จะยกพื้นขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เสาล่างหนึ่งเมตร ตัวหน้าต่างจะเป็นไม้ประดู่ไม้เนื้อแข็ง นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ เป็นประตูเลื่อน ฝ้าใต้ล่างฝ้าชายข้างเป็นไม้ทั้งหมดนะครับ ตัวห้องจะอยู่ที่ขนาดสามคูณหกเฉพาะตัวห้อง ระเบียงสองเมตร รวมกันเป็นแปดเมตร อันนี้ด้านข้างจะเป็นระเบียง ระเบียงด้านข้าง อันนี้จะทำตามสั่งของลูกค้า จะเป็นมีแต่ราวกั้นข้าง จะไม่มีมานั่งมีนะมานั่งอยู่สองแถบสองด้าน อันนี้ไม้พื้นจะเป็นไม้เต็งทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเป็นระเบียงจะโดนฝนเราจะใช้ไม้เต็งไม้เนื้อแข็ง ฝ้าบนก็จะเป็นไม้สัก เดี๋ยวจะพาเข้าชมข้างใน ดูบานประตูหน้าต่างก็สวยๆครับ เป็นงานไม้เก่าทั้งหมดเป็นกระจก อันนี้ราคาอยู่ สามแสนห้าหมื่น บาทครับ พร้อมส่ง ในราคา สามแสนห้าหมื่น บาทก็มีบ้านอยู่ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นหนี้ใคร ได้งานฝาไม้สักใช้งานอยู่กันเป็นสิบสิบปี ยี่สิบปีได้ครับ งานคุณภาพครับ ไม้สักแท้ พื้นล่างก็จะเป็นไม้ภายในจะเป็นไม้ตะแบกกับไม้สักผสมกัน ลายจะคล้ายๆกันนะครับ ครับ ประตูก็จะเป็นบานเลื่อนตัวนี้ จะเป็นบานเลื่อน เลื่อนง่ายมากครับ อันนี้ บานเลื่อนทั้งหมดนะครับ ด้านหลัง ส่วนด้านข้างก็จะเป็นแบบวิโก้ เปิด เป็นวิโก้ ให้ดูกันอย่างละเอียดเลยครับ ตูด้านหน้าครับ มีลูกบิดให้พร้อม สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด โรงงานอยู่จังหวัดพิษณุโลกครับ มีตัวบ้านให้ชมมากกว่า ยี่สิบ หลัง ขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ